อ่า เจ้าปีใหม่ บ่ายๆข้ามาแอวหาเจ้า ให้อาหารเผื่อไว้เลยลูก เยอะแยะ ให้ไปละ เลือกกินเองน้ำท่าเขาอุดมสมบูรณ์ จัดเตรียมไว้หมดเลย น้ำก็มี อ๋อเจ้าน้องใหม่ เออฟัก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 แล้วฟักแล้วไม่ควรไม่ควร โอ้ โอ้โดดออกเฮ้ยโทษโทษ โอ้ ถ้าไม่ควรข้าว่าจะดูบ่ได้ลูกเอ้ย แต่เองโดดออกก็เป็นโอกาสดีข้าจิตได้นับไข่ดีๆสามหกเก้าสิบสิบเอ็ดเท่าเดิมนะครับ ยังดีที่เซ็นได้ตองหนึ่ง เฮงๆรวยๆได้ตองหนึ่งตามเซนครับว่าเอาไข่จำนวนนวลไข่ ไปนะไว้หน้าบ้านเลขที่เขาก็คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือไว้ทางหลังก็คือ สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือสองหนึ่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 งสองประมาณนั้นฮะ ตรงเป๊ะ แล้วก็เมื่อตอนที่เขาได้เก้าฟองก็นึกว่าจะหยุดแค่เก้า ก็ตีเซนว่า ไก่ก็เก้าไข่ก็เก้าก็เอา เก้าเก้า เป้าหมายจะซื้อตองเก้า แต่เขาว่าเลขตองมันออกยากก็เลยลดลงมาเป็นหนึ่งเก้าเก้าได้มา ห้าใบครับ เฮงๆรวยๆวันหน้าขอช่วยเป็นที่หนึ่งเด้อ เจ้าไก่ให้โชคขอบคุณครับ นี่เจ้าน้องใหม่ เจ้าน้องใหม่ไข่ได้ แปดฟองตอนนั้น แล้วเขาก็ฟักได้ เจ็ด ฟัก เจ็ดแก่น เหลือฟักเจ็ดแก่นแตกไปหนึ่งลูก ฟักไม่ออกสามลูก ก็ตีเป็นแปดเจ็ดสามก็งวดนั้นก็ตรง อ่า ท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงตรงครับ เออให้โชคอยู่เรื่อยๆครับ วันหน้าขอเป็นปีใหม่เด้อเจ้าน้องใหม่ โอเคครับโอเคครับครับไปละ วันนี้ข้าจะมีภารกิจที่ปฏิบัติอยู่ พวกเจ้าอยู่ดีๆนะอย่าออกไปนะ ถ้าล้อมไว้ดีแล้วแหละ ปลอดภัยในระดับหนึ่ง คงไม่มีหมาตัวไหนมากล้ามุดหรอก หมาตัวไหนมุดข้าเจอข้า ฆ่าฝังดินไว้ในรังพวกเองนี่แหละในเล้าพวกเองเลย ประมาณนั้นนะ ถ้าไม่มารังควานไม่กัดไม่อะไรก็อภัยให้ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่าง คนละเวคนหน่อย ทางใครทางมันคนหน่อย อย่ารบกวนกันเป็นพอเนาะนะเจ้าปีใหม่เนาะ เจ้าน้องใหม่เนาะ ฟักไข่ได้แล้วลูกโอเคละ ฟักไข่ฟักไข่เห็นละ สวยงามไข่เจ้า โอเคครับไปละไปละ ชูชี ไอชูชี ชูชีไปทางนี้เร็ว ชูชี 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 <laughs> ชูชี ชูชี